เดี๋ยวผมจะบอกในสิ่งที่เจ้าของบ้านควรรู้แล้วกันเนาะ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยววางร่มก่อนที่อยู่นอกใช้ร่ม นี่ครับเอ่อผมใช้ผนังอิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบาเนี่ยประโยชน์ของเขาเนี่ย มันจะช่วยทำให้กันความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เก็บความเย็นนะครับด้วยตัวความหนาแน่นของเนื้ออิฐเนี่ยแหละครับ นี่ หนาแน่นมากๆบางคนบอกว่า มันเบามันเหมือนโฟมมันไม่ได้แข็งแรงไม่เกี่ยวเลยครับไม่จริงเลยนะครับ ผมพิสูจน์มาเป็นสิบสิบหลังแล้วไม่มีผลเสียเลยใดๆเลยนะครับ นี่เมื่อวานช่างไฟก็มาฝังระบบไฟเรียบร้อยแล้วครับ นี่เราก็ mark แล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงอย่างเงี้ยครับ นี่ นี่อย่างที่บอกนะครับเวลาทำ อิฐมวลเบาหรืออิฐบล็อกหรืออิฐมอญก็แล้วแต่นะครับมาทำผนังนะครับบริเวณที่เป็นหน้าต่างแบบนี้ครับแล้วก็ประตูเนี่ยครับควรจะต้องมีเอ็นทับหลังข้างๆด้วยนะครับ เอ็นทับหลังก็คือที่เป็นคอนกรีตที่เป็นเนี่ยนะนะในผมชี้ไปเนาะ เนี่ยทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับแล้วก็แนวตั้งด้วยนะครับ เนี่ยควรมีอย่างยิ่งเลยนะครับ อ้าวหล่นเลยของหล่น เนี่ยครับอ่าอย่างผนังตรงนี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับ คือเอ็นทับหลังเนี่ยมันมีประโยชน์ทำให้ผนังเราแข็งแรงมากขึ้นนะครับทำให้แบบว่าลดการแตกร้าวได้ดีมากๆเลยนะครับ อ่านี่ นี่อาจสังเกตนะด้านบนนะด้านบนผมก็ทำทับหลังด้วยเนอะคือต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไอเอ็นทับหลังด้านบนผนังเนี่ยตรงที่ติดกับอาเสหรือคานที่วิ่งไปเนี่ยเขาไม่ค่อยทำกันนะบางคนเขาแบบว่าพอก่อผนังไปถึงระดับที่ต้องการแล้วเนี่ยเขาจะเอาอิฐมอญมาก่อเอียงๆก่อเฉียงๆเคยเห็นใช่ไหมฮะ ถ้าเคยเห็นพิมพ์ครับว่าเคยเห็นทีครับ <laughs> พิมพ์มาเป็นกำลังใจหน่อยฮะว่าเคยเห็น อ่า ก็คืออย่างนี้ครับไออิฐตัวนั้นน่ะมันก่อเพราะว่ามันไม่สามารถวางก้อนเต็มๆได้ไงมันก็เลยต้องวางแบบนั้นแล้วบางคนเขาให้เหตุผลนะช่างสมัยก่อนเขาให้เหตุผลว่า มัน เหมือนช่วยกันอิฐมันยุบตัวน่ะแล้วเดี๋ยวพอยุบตัวค่อยเติมปูน ผมพูดตรงๆนะมันไม่ได้ช่วยทำให้ผนังแข็งแรงเลยครับการที่ทำให้ผนังแข็งแรงคือต้องทำคานทับหลังให้ชัดเจนแบบนี้เลยครับ อ่ะอันตรงประตูนะเนี่ยต้องมีกรอบแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ด้านบนนะฮะแล้วกลางผนังก็ควรจะเป็นแบบนี้แล้วด้านบนทำด้วยจะดีมากๆครับจะดีมากๆเลยนะครับหลายๆคนก็ไม่ได้ทำตรงนี้อ่ะยังหัวเสาครับหัวเสาดูไว้นะครับเนี่ย หัวเสาคอนกรีตต้องเต็มถึงเพจ แผ่นเหล็กเลยนะครับ อ่าเพราะเพจเหล็กเนี่ยมันจะยันรับโครงหลังคาใช่ไหมครับ ใช้คำว่ายันรับนะแต่มันไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะครับบางคนเนี่ยเป็นเหล็กสี่เส้นเดกขึ้นเนาะแล้วก็วางเพจเหล็กแล้วเอาหลังคาทั้งหมดวางบนนั้นเลยไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะหัวเสาทุกหัวเลย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูหัวอื่นด้วย เนี่ย เนี่ยเนี่ยนี่เห็นไหม จะถึงทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับเนี่ย จะถึงทั้งหมดเลยอ่ะไปดูตรงอื่นด้วยก็ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับหนุนก็เต็มหมดเลยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะ อ่ะไปดูตรงอื่นด้วยก็ได้อ่ะ เนี่ยครับเนี่ย อ่านุ่นก็เหมือนกัน ก็คืออย่างนี้เวลาเราเทคอนกรีตนะครับ แบบเสาเนี่ยมันสามเมตรแต่บ้านหลังเนี้ยผมให้เป็นสามเมตรยี่สิบ อ่าสามเมตรยี่สิบฉะนั้นมันก็ต้องต่อขึ้นไป ไอการต่อขึ้นไปเนี่ย ต้องใช้ปูนสำหรับต่อหัวเสานะครับบางคนเรียกปูนเกานะครับอ่าปูนเกามีหลายยี่ห้อ บางคนจะใช้คอนกรีต ปอร์ตแลนด์แบบนี้ก็ได้แต่ก็ผสมปูนเข้มๆนะครับแต่อันนี้ผมใช้ปูนเกานะครับมันจะทำให้การ รับน้ำหนักของหัวเสาเนี่ยได้ดีมากๆขึ้นเลยนะครับ